ไป ได้บ่เอา <laughs> คันล่มนี่ห้าเลยนะเนี่ย ไปได้ไปได้ เอาพร้อมแล้วเนาะ <laughs> วันนี้ เปิดคลิปมาไหมได้ยานพาหนะคู่ใจครับ
กับน้ำถังหนึ่ง
เอา
พื้นฐานครับพี่น้องมาเลย กับบุตรเอ็ม
ออปชั่นเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นด้วยเนาะ
ออปชั่นเริ่มหลายขึ้นนะ
ไปพี่น้องมาเลย
ขาดนี่ก็วางไปมองหันละเด้อ
<laughs>
ไม่หิวดอก
ไปครับ
ขาดกูก็วางเลยละ
ได้การวะเนี่ย
หมดแล้วทางขึ้น
หมดแล้วหมดแล้ววันนี้มือนี้
<laughs> ออปชั่นเสริม น้ำถังหนึ่งครับ เต็มกระเป๋านี่
อาญาใหม่ๆเลย
ว่าเอาไปกับว่าได้กินเนาะ
แต่ว่าใคร
พุ่น
รถขึ้นไปได้อยู่เครื่องทางอยู่กิโลหนึ่งจะค่อยย่างไปอีก
ไป เดี๋ยวน้ำขึ้นไป
ไปน้ำกลนไปเด้อ
โอเค ยังเพียวผู้ยากน้ำไข่ครับเอาก่อน หันหน้ามาเบิ่ง เป็นไงใส่ยัง
ใครครับ
<laughs> วันนี้ก็ลงมาซื้อกับเขาวขึ้นไปไว้อยู่ไว้กินทั้งเทิงอีกคือเก่าเนาะครับเนี่ย
ตามมือมาได้บัดเนี่ย
กะว่าสิขึ้นไปรอบนี้จนเงินเดือนออกยังสิกลับลงมา
แตกซ้ำไปวัดใส่อยู่
<laughs> รักษาใครเท่าชีวิต
ใครแตก
ใครเนี่ยตานี่ สามารถได้มอไซค์หน่อยมา พอดีครับได้ขนน้ำขึ้นไป แบ่งเบาภาระไปได้จักเล็กจักน้อย เสียงติดลมเหรอว่ามันสิเด็ดเดี๋ยวมอไซค์ขึ้นตมก่อนว่าห้อง
จมครึ่งรอบพุ่นแล้วพี่มั้งหันนะ
จังได้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องให้หน่อยด้วยครับเด้อ ตอนนี้เลขงามงามครับยอดผู้ติดตามตอนนี้888คน888คนละ อีก120คน เจอกันครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง วัยรุ่น2218เฮาตอนนี้ สำหรับ ซีซั่นนี้ก็เปลี่ยนมา ใส่ชีวิตเดินป่านะครับเนาะ มาเปลี่ยนคนป่าครับซีซั่นนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ เข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจครับทีมงานเนาะครับเนาะ ฝนตกทุกมื้อ เลยเละจักหน่อย เดะก็สู่ตามเดะนะครับ
ไข่แตกจะเบิดแล้วครับ คือที่ฮอนนี่ก็เหลืออยู่ดอกสีหาใคร
ตอนนี้ ได้ยินเสียงรถจอดแล้วครับ น่าสิติดลมแล้วล่ะไปว่าได้แล้วล่ะ
ไหนได้สักนี้ละ
เรียบร้อยเสีย
ท้ากินเลย โอ้เมื่อยก็แบกไม่
รอบเปลงเลยเตี๋ย
ไปพุ่งไหนสั่นหนาว
เบิ่งเปียวอ่ะ
เอ้ย
ปาดว่า ท้ากินเลยเลย
ยกมาขึ้นไปแม่ก้อนไปแม่
ให้แม่มัน
ไป
เอา
เดี๋ยวติดท้าย
จะบิดแห้งได้เสียบกูเนี่ย
ตากล้องแหว
เอา เอาหนึ่งสองบิดไปข้างหน้า
ไปต่อได้ไปต่อ
ถูกยากลำบากลำบุญ
เป็นทหารนะลูก
น้ำมา แตก
เดี๋ยวนะ
นี่ รถติดลมได้ถามมูครับ
อีเดเทออกจากเครื่องแล้วครับน้ำเนี่ยขึ้นมาเนี่ย โอ้ย
ว่าเอาไปกับว่ามีกินเถอะ
บอกไปก็ไม่ได้แต่อย่าไปจากเครื่องซะละ
ยังวะ เอาเรื่องบาทเลยเอาแท้เลย
ไป
ไป
รถแรงรถแรง ไปได้บ่ ไปกันติดลมก็จอดถ่ายอยู่คือเก่าเลยเด้อ เรื่องวุ่นๆ กับทีมงานครับ ใครว่าแตกแล้ว
ไข่มาแตกแล้วครับเอาใส่กล้องเขาแล้วพี่
<laughs>
กล้องเขาหน่อยขาเมีย เอา
ไป สู่เบิ้งนี่เนื้อเนี่ย ไป ได้บ่เอา <laughs> คันล่มนี่ห้าเลยนะเนี่ย ไปได้ไปได้
โอ้ย
<laughs>
ต้องอยากจะมามื้อนี้ไหม คือว่ามื้อนี้ส่งยากครับ
เดี๋ยวน้ำหนักมาสัว
มันเมือนมันเมือน
ไปเนี่ย ใจขาด
ไปได้ครับไปได้พูดนะจังสี่เป็นกับบอกล้าเสี่ยงนะครับเนาะ ย่านรถผ้าพลิก โอ้ แย่อยู่นะหมองจังสี่นี่ จูงเอาดีกว่าครับ
นี่รถขี่ว่าขี่แล้วพี่น้องเพิ่งเอาเด้อ
นี่นะเนื้อเรียกเขา
โอ้
พักเมื่อยก่อน
ทำให้ละ
ต้องมีแห้งก่อนต้องมีแห้งก่อน
ใจแตกสามเลยเนี่ย
ตาย ไม่ธรรมดา สู่คือเขา
สู้เสมอบ่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้ความมันแอบไม่เคยเจอ เนี่ยเด้อ
คิดดีๆเด้อ
ไม่ค่อยลำบากไปไหนหรอก
อย่างนี้มันสบายเลย
สบาย
ตอนนี้ขึ้นเนื้อแรกมา ผ่านเนื้อแรกแล้วครับเนี่ย
นั่นแรกแล้ว ไหวอยู่นั่นแรกอ่ะ
เนื้อแรกสบาย
เอา
เนื้อต่อไป
ครึ่งทางแล้วพี่น้องเลยอยู่ที่มัก
เดี๋ยวอีกสองเนื้อ โอ้
เอาใส่ว่ะน้ำว่ะ
พักเมื่อยกินน้ำกินท่าก่อนครับ
เอาน้ำหายว่ะ
นี่ โอ้
เนี่ย เสบียงกับข้าวปลาทูเค็มครับ
ของดี ได้มีดของดีมาจากทางอุบลนี่ครับเนี่ย อุปกรณ์ป้องกันตัว
โอ้ ของแท้เลยตัว
ช่วงนี้กินแต่ปลาทูเค็ม
คมบ่คม
นี่แหละ
ปาดน้ำบ่เห็นห้อย
ปลาน้ำเวียนห้อย
น้ำมากินเนี้ยก่อนเห็นปะ
เอาครับ
มาเขา โอ้
เอาวะปาก
สบายสบายครับมื้อนี้
เอา
กินกันนะ <laughs> ซุ้มยากจังว่ะ
ร่างกายบ่เต็มร้อย แต่ว่าใจนี่เกินร้อยแน่นอน บ่เป็นบอยสิริชัยเนาะ
เนี่ยปลาทูเค็ม3-4 โตคนนี้อยู่นี่จำก่อนวะ
เฮ้ยเอาละ
เนี่ยข้าวเหนียวมีเด้อ
โอ้มันไข่แตกหรอบ่ ของเขาปีนนะ
บ่ปิ่นที่ลงสีซื้อ
จ้า
ตอนนี้น้ำหนักลงไปอีกแล้วครับครึ่งโล
เอาพี่น้องเอาอีกว่าไกล นี่ละ ฟูเนอะหุ่น ป้าเพิ่นก็เอารถขึ้นไปจอดได้แต่ของขึ้นบ่ได้คือเพิ่น อ้าวครับ
เป็นตลอดว่าเนี้ยเนี่ย
ได้อยู่ครับ ไหนกินของเขาอยู่ ไป
เขารู้สึกตั้งจากมือแรกหลาย
เงียน
มือแรก มาล่องสนาม อันนี้รถป๋าเพิ่นเนาะครับเพิ่นขี่ขึ้นมาได้ ความสามารถเฉพาะตัว ห้ามลอกเลียนแบบ เนื้อนี่ละนี่เนื้อยาว
ยาวหมดเลยนี่คุณอะ
สั้นจีดี เป็นทางธรรมชาติเท่าเนี่ย
ยำหอมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวซะละ
ว่าอยู่ท้องเลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย โอ้ย เนื้อหนีเงาอีดีครับคุณนะ เขาแหลม ไม่มาไม่รู้ มวนครับมวน สุดเนื้อน
เนื้อนี้แม่ โอ้ ไม่ไหวแล้ววะ
ขึ้นไปอีก
เดี๋ยว
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก สุดเนื้อนแล้วครับ
เอาละพี่น้อง
เนื้อนสองเขาเนี่ย
จะมากันไหม ไปเดี๋ยวนี้ไหมตลอดได้ปะ
โอ้โห นี่ปีนขึ้นมาเกือบ100 เมตรครับ
โอ้
นักรบกองข้าวเหนียว
นี่นักรบพันข้าวเหนียว
ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาหอทางเทิงแล้วครับ
หอแล้วพี่น้องหอแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
หอดแล
ได้ยินเสียงหมาแล้ว
้ว
ใกล้สิเป็นลมแล้ว
เสียง ลูกสมุนมาถ่ารับแล้วครับคุณ ฉันได้ก็ฝากกดติดตาม รับชมใน คลิปหน้าต่อไปนะครับ
มีกินปลากระป๋องป่ะ
มาถ่าแล้ว
ว่ายไปยังเนี่ย
<laughs> นี่ครับผม ขึ้นหอดหมองอยู่หมองเศร้าเขาแล้ว
ยืมมาหลอกมึงก็ได้ล่ะ
ไปสำหรับคลิปหน้าก็ฝากติดตามเราชมอีกเก่าด้วยครับสำหรับมื้อนี้
ของมัน
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มายังเนี่ย เนี่ยใครนำกันได้ครับ
เอาขึ้นมาเครื่องแผงยังจังหน่วย
หนึ่ง
แตก
สอง
เอ้ย
สามหน่วย
แตกสาม
แตกสามหน่วยครับ สี่ หน่วย
แตกสี่หน่วยเอาขึ้นมา16หน่วยเลย เหลือ10
โอ้ย ผมเหลือใครออกกันเด้อ